อธิบายแป๊บนึงนะคะ มันจะมีอยู่2เกียร์ค่ะที่บอกเมื่อวาน
โอเคตะกี้เห็นแล้วครับตะกี้จะมีเกียร์ก็เป็นโหมดนั่นแหละเนาะ
ค่ะ มันจะมี Eco แล้วก็จะมี Power เงี้ยค่ะ ก็คือใช่ค่ะ
โคกับ power กดชิปตัวนี้ทีเดียว โอเค
ไม่มีแล้วค่ะ
พอเบรกก็คือไปเลยหรือว่า
ก็คือ
ถ้าเป็น P ก็กดอีกทีก็ไปเลยเหมือนกัน
ไม่ค่ะหมายถึงว่า
นี่หรือเปล่าถ้าเป็น P นี่คือ ไม่ไปเนาะต้อง โอเค อ๋อ
เป็นแตร
โอเคครับ เดี๋ยวลองดู ถึงแค่ตรงไหนครับเนี่ยหน้านี่เองเหรอ
ซอยไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็
อ๋อ
ลูกค้าอยากคมตรงไหนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองดู ก็สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง ozdepuzz609 นะครับเรามาอยู่กับรถไฟฟ้าของบริษัท EV Thailand นะครับ โอเคนี่คือโหมด Eco นะฮะ คันเร่งก็จะนุ่มๆหน่อย ผมขอเปลี่ยนนะ Power ดู คันนี้เป็นรถไฟฟ้ายี่ห้อ Yadea นะครับ <laughs> มันไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะฮะ ก็ มันเขามาเนาะเขามีคนมาคอยคุมเราก็จะไม่ไปไวนะฮะ นี่ที่ผมขี่อยู่จะเป็นรถไฟฟ้า Yadea รุ่นC-Lion นะครับ เป็นตัวรองท็อปเขาจะมีรุ่น Q5 ตัวเล็กนะฮะ Q5 มี C-Light แล้วก็ C-Lion Q5 เนี่ยก็จะมีมอเตอร์ขนาดเล็กสุดนะครับ C-Light ก็ มีมอเตอร์ขนาดโตขึ้นมาหน่อย ซึ่งก็คือจะเท่ากับ C-Lion เนี่ยแหละ ต่างกันที่หน้าจอแสดงผลนะครับ เบรกหน้าเหมือนเบรกจักรยานนะ เบรกหน้าเป็นไฮดรอลิกนะครับหลังดรัม หลังไม่ค่อยจะรู้สึกเท่าไหร่ ช่วงล่างค่อนข้างกระดอนนะครับมันขาดแรงสะเทือนมันเหมือนของเล่นเลยอะ แต่ว่า มันก็วิ่งได้นะแล้วที่สำคัญมันไม่ใช้ไฟฟ้าเลยแหละ เดี๋ยวขอวน <laughs> มัน จะว่ายังไงดีล่ะคันนี้ประมาณ 40,000 กว่านะครับเดี๋ยว ไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ดูราคาเช็คดีๆอีกทีนึงนะครับ มันทำออกมาไว้สำหรับในเมืองเลยครับ ไม่ใช่รถเดินทางไกลแน่นอนเพราะว่าที่เขาบอกมาไว้เนี่ยความเร็วสูงสุดคันนี้ทำได้60 กิโลเมตรนะครับ C-Lion กับ C-Lion ทำได้เท่ากันคือ60 กิโลเมตร ที่โหมด power เนี่ย โหมด Eco กับโหมด power ผมว่าน่าต่างกันที่ความเร็วสูงสุด การออกตัวค่อยๆไปเหมือนกัน เผลอโหมด Eco จะออกตัวดีกว่าหรือเปล่านะ พอๆกัน มันไม่ได้ใช้ระบบสายพานไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเป็นมอเตอร์อยู่ที่ล้อหลังนะฮะ ก็ นำเข้ามาโดย AJ นะครับ AJ ไหนวะ AJ DVD ครับพระเอกตัวจริงอ่ะ พระเอกตัวจริง AJ DVD AJ นะครับเป็นผู้นำเข้านะครับรถยนต์ไฟฟ้า Yadea ไม่รถยนต์อะไรรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Yadea นะครับ เอาเข้ามาขาย4รุ่นนะครับ Q5 C-Light C-Lion แล้วก็ตัวท็อปคือ Z3 นะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้า 100% นะครับไม่มีการใช้น้ำมันเลย จะมีความแตกต่างอยู่ที่ความเร็วสูงสุดนะครับโดยที่ Q5 เนี่ยจะวิ่งได้50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วสูงสุด C-Light กับ C-Lion เนี่ยจะวิ่งได้ที่60นะครับแล้วก็ตัว Z3 ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยจะวิ่งได้ที่70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทุกคันเนี่ยจะมีระยะการวิ่งที่ความเร็วไม่เกิน35 กิโลเมตรนะครับวิ่งได้ประมาณ100คือ Q5 นะครับส่วนที่เหลืออีก3รุ่นเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ120 กิโลเมตร มีทางดินด้วยนะครับ โห มันจะปั่นได้ไหมทำล้อฟรีได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะถ้าเบรกอยู่นี่ทำล้อฟรีไม่ได้ไป ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ มันก็เป็นฟีลลิ่งอะไรที่แปลกๆดีนะ ช่วงล่างเขาอาจจะดู น่ารักอนุบาลไปหน่อยนะครับงานประกอบก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะฮะ แต่ก็คือราคามัน 40,000 เหมือนกันเนี่ย 40,000 เท่าไหร่เดี๋ยวดูในทีนะครับ ซื้อถ้ามัน30,000แบบ ตัวถูกสุด20,000เงี้ย20,000กว่าเงี้ยแล้วตัวนี้สัก30,000กว่าเงี้ยมันจะยิ่งน่ารักกว่านี้อีกอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าศูนย์ดีกว่า นี่เดี๋ยวไปหน้าศูนย์เลยใช่ไหมครับโอเค มา หน้าจอมันใหญ่สะใจดีนะ คือไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะตาไม่ดีเนี่ย รุ่นนี้นะครับรุ่นตัว C-Lion เนี่ยมัน จะเป็นจอ LCD เล็กๆอันนี้มันจะเป็น เบิ่มเลยอะดูดิ เปลี่ยนไปโหมด Sport Power นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าคงไม่ต้องมี run-in นะ วิ่งไปเลย มีไฟสูงไฟต่ำเฮ้ยไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ นี่ แล้วไฟเนี่ยตะกี้ผมดูแล้วมันจะมี3ตำแหน่งตำแหน่งปิด ไฟdaytime running light นะแล้วก็ไฟกลางคืนต้องเปิดนะครับไม่ได้ on ตลอดเวลานะ ก็จะได้ save แบตไปในตัวนะ นี่ครับ ก็ประสบการณ์ครั้งแรกกับการขี่รถไฟฟ้านะครับ ซึ่งอารมณ์แม่งก็เหมือนสกูตเตอร์ไฟฟ้าของพวก Segway อะไรพวกนั้นแล้วนี่นะฮะ AJ DVD พระเอกตัวจริงนะครับ AJ เป็นผู้นำเข้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายี่ห้อ Yadea ซึ่งแม่งได้วินดีเซลเป็นพรีเซนเตอร์จริงเหรอวะเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับเห็นหัวโล้นมายืนนั่งนี่แล้วเนี่ย โอ้โหพี่วินดีเซลนะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายี่ห้อ Yadea นะครับ แต่ว่าที่นำเข้ามาขายเนี่ยคือจะเป็นบริษัท AJ นะครับ AJ DVD พระเอกตัวจริงนะ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับรุ่น Q5 นะฮะ มันก็จะคันน้อยๆหน่อยนะครับเหมาะกับผู้หญิงสาวแม่บ้าน หญิงแก่แม่ไม้ทั่วไปนะครับสาวน้อยสาวอะไรก็ใช้ได้ไร้เดียงสานะครับมอเตอร์อยู่ในนี้นะ ข้างหลังเป็น ดรัมเบรกหมดเลย ไม่อันเนี้ยพลาสติกเปล่าๆครับไม่ใช่ชุดชามไม่ใช่อะไรเลยงานประกอบ ตรงๆก็คือมันแน่นนะแต่คือมันไม่ได้เนี้ยบอะไรเลยคือมันพอดีมันรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับมันแทบไม่ต้องมีอะไรเลยคือคุณมีสายไฟ คุณมีที่เก็บแบตนะ แล้วคุณก็เดินสายไว้ให้มันถูกต้องแล้วก็เก็บให้มันดีๆนะครับงานประกอบผมว่าธรรมดามากเลย ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้ดิสเบรกหน้านะครับ feeling เหมือนกันทุกตัวเลยก็คือเหมือนดิสเบรกจักรยานนะครับข้างหลังเป็น drum ฝืดเหมือนกันทุกคันเลย หาสัมผัสอะไรไม่ค่อยได้แต่เห็นอย่างนี้เป็น LED หมดทั้งคันนะครับ ที่เห็นอยู่คันสีเหลืองนั่นคือC-Light นะครับเห็นดูว่าหน้าจอจะไม่เหมือนกันเห็นไหม C-Lion ตัวเนี้ยจะเป็นหน้าจอ LED นะครับส่วน C-Light เนี่ย เขาจะไม่มีเขาจะเป็นจอเล็กๆฝังอยู่ตรงคอรถเอา ส่วนคันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ Z3 หน้าตาก็จะเหมือนตั๊กแตนนิดนึง เป็นล้อ 12 นะครับเป็นล้อ 12 จะมี คันเล็กคันเดียวที่เป็นล้อ 10 นิ้วนะฮะ ไป upside down ซะด้วย ก็จะเป็นรถเขาเรียกว่ายังไงดีอะ adventure เหรอไม่ใช่นะ ยาง ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย คันนี้หน้าตาเขาจะแปลกกับเพื่อนนิดนึงนะ โอ้เสียบใจไว้ด้วยขอดูหน่อย ไม่ ตัวนี้จะดูดีกว่าชาวบ้านนะหน่อยนะครับ เหมือนจะมีชิว มีน็อตให้นะนั่นจะมีชิวหน้าให้ด้วยนะ มีสวิตช์ขาตั้งนะครับ งานประกอบคือมันง่ายอ่ะมันไม่ต้องมีชิ้นส่วนอะไรมากมายเพราะฉะนั้นมันก็ อยู่ของมันอย่างนี้ครับแล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเราแค่คอย เสียบไฟให้มันทุกคันจะมีช่อง USB port มาให้นะครับ มันจะอยู่ต่างที่กันนะไอ้นั่นอยู่ที่เกะหน้าไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ใต้รถหรือเปล่านะครับ แล้วก็โอ้ได้ซับแทงหลังมา ซับจริงซับปลอมไม่รู้นะฮะ <laughs> รอผู้รู้มาแกะกันดูนะ นี่ครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะมอเตอร์อยู่ในล้อหมด ใช้งานก็ ผมไม่รู้ว่าผมว่า2ตัวนี้ C-Light กับ C-Lion น่าจะไปโช้คเดียวกันแล้วมันกระเด้งกระดอนมากเลยนะ Q5 ไม่ได้ลองส่วนตัวนี้ น่าจะ คล้ายกันแต่ไม่รู้ว่าจะแค่ไหน ถ้านับเป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ใช้งานในเมือง ถ้าผมนับมันเป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ เรื่องช่วงล่างช่วงอะไรผมยังให้ แค่ งั้นๆ พอใช้ แต่ว่าพอเราหักเรื่องนั้นออกไปแล้วเราดูเรื่องว่า ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อะไรวะ หลายอย่างครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมัน <laughs> ไม่ต้องดูแลระบบกรองอากาศ ไม่ต้องจ่ายค่า service หัวเทียน ไม่ต้องเปิดวาล์วไม่ต้องทำอะไรเลย คุณชาร์จแบตไป มันอาจจะคุ้มขึ้นมาก็ได้ และที่สำคัญก็คือมันถูกเอาเข้ามาโดยบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแหละ ที่ทำให้มันน่าสนใจเนี่ย คือบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า ไปเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาขาย ก็ต้องดูนะครับ ที่ผมเห็นว่า เขา อ๋อนี่กำลังชาร์จอยู่เลย นี่นะฮะก็จะมีแท่นชาร์จอยู่ ที่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าพิเศษกว่าคนอื่นก็คือเขาไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ใช้แบต หรือว่าแบตตะกั่วนะครับ คือมันเป็นแบตรุ่นใหม่อ่ะ ผมก็เพิ่งเห็นสักแป๊บหนึ่งนี่เอง เป็นแบตกราฟีน lead acid นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ทั่วไปมันจะเป็น lead acid เป็นตะกั่วแหละ ตะกั่วในน้ำกรดอะ แต่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ มันคือ lead กราฟีนก็คือผสมกันอะ เอากราฟีนนี่เป็นวัสดุใหม่นะครับ เป็นวัสดุทำไฟฟ้าใหม่ที่มีความทนทานค่อนข้างสูง เขาบอกว่าเอามาใช้แล้วมันจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่น้ำกรดเนี่ยแบบมหาศาลมากเลย ก็ มันอยู่ในนี้แล้วอะ หน้าตายังไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่จะเก็บเนี่ยแต่ใต้ท้องรถเนี่ยครับเห็นเป็นช่องเลย ขอรูปงานหน่อยสิ คืองานเหล็กงานอะไรผมว่ามัน เดี๋ยวขอนะ จับดู เอาตรงๆไหมครับ ผมว่า อาจจะดีกว่าล้อยอลอยนิดนึงด้วยซ้ำนะ <laughs> งานเหล็กรถนะ แต่เรื่องงานชิ้นส่วนเนี่ยเราเข้าใจว่าส่วนใหญ่เป็นพลาสติกนะครับ ช่วงล่างอะไรก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรเลย ก็พอวิ่งบนถนนได้ก็เด้งกระดอนหน่อยเบรกก็งั้นๆนะครับยางยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้จักนะฮะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมากางราคากันหน่อยดีกว่าอาจจะเห็นยากสักนิดนึงผมเอาวางก่อน แล้วก้มถ่ายเอา 39,900 กับ C-Lion นะครับ C-Light 43,900 49,900 แล้วก็ตัวท็อป 50,000 55,000 แหละทอน101ถามว่า4ตัวนี้ตัวไหนน่าใช้ ผมว่าตัวนี้นะ ฟังผมไม่ได้ต้องการจอใหญ่ๆอะไรเลยมันมีดีแค่จอใหญ่ขึ้นมาแค่นั้นเองนะ ผมว่าตัว 43,000 เนี่ยน่าจะโอเค ตัวนี้มันดูจะก้องแก๊งมากเกินไป ส่วนตัวนี้ มี upside down มีโช้คมี sub tank จริงแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันถูกกว่านี้อีกสักหน่อยมันจะน่ารักมากเลยนี่ รับประกัน3ปีฟรีหมวกกันน็อกมี fast charge ให้แบตรับประกันแบตเตอรี่2ปี ก็ เนี่ยครับเขาว่ามันจะคุ้มทุนที่ประมาณใช้ไป3ปีเขาก็จะประมาณคุ้มทุนนะ เราก็ต้องดูเพราะผมยังไม่เห็นมันแพร่หลายเท่าไหร่นะยี่ห้อเนี้ย จดทะเบียนได้หรือบอกไปเลย มันจดทะเบียนได้ ก็ต้องดูนะครับ ให้มาลองขี่ก่อนดีกว่า ถ้าให้ผมขี่ผมไม่ค่อยให้คะแนนเรื่องช่วงล่างมันเท่าไหร่เพราะผมชอบรถช่วงล่างดีๆผมว่ามันยังช่วงล่างมันยังตลกไปหน่อยมันคงเล่นเลย แต่ถ้าถามว่ามันวิ่งใช้งานทั่วไปได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับไม่ได้อะไรเลยแล้วความเร็วสูงสุดมันแค่60เองอ่ะมันเป็นรถใช้ในเมืองอยู่แล้วอ่ะ ต่อให้ไอตัวท็อปมาหน้าตาอย่างนั้นมันก็วิ่งได้70นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าซื้อตัวหน้าตาเรียบๆเนี่ยแหละ ก็ต้องดู ปัญหาของรถแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องแบตเตอรี่ประจุมันคายประจุเร็วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า แบตเตอรี่ลิเธียม lead acid ของเขาเนี่ยไอ้กราฟีนเนี่ยพูดผิด กราฟีน lead acid เนี่ยมันจะ ทนทานนานแค่ไหนนะ อย่างน้อยก็รับประกัน2ปีแล้ววะไม่รู้ราคาว่าแบตเตอรี่มันจะยังไงนะครับ คนที่อยู่ Chiangmai ก็มาลองขี่ได้เนี่ยที่ EV Bike Thailand นะครับ ต่างจังหวัด ผมไม่รู้ว่าเขา นำใครเป็นคนขายอย่างนี้ดีกว่ามันนำ AJ นำเข้ามาจริงแต่ว่าตัวแทนแต่ละจังหวัดรับไปใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองไปดูนะลองไปขี่กันดู คือ ถ้าคุณจะให้เทียบตัวเนี้ย <laughs> กับพวกเวฟ LED หรือกับอะไรเนี่ยโอ้โหพวกนั้นมันกินขาดดิครับ มา ไอ้พวกนั้นมันก็ นะมันก็คือรถเครื่องยนต์แต่ถ้าคุณแบบ ซื้อใช้ในหมู่บ้านเนี่ยหรือว่ารักโลกจริงๆก็คือแบบกูไม่เอาแล้วรถน้ำมันอ่ะ ดูพวกนี้ไว้มันก็ไม่เสียหลายแต่อย่าไปคาดหวังว่าช่วงล่างระบบเบรกหรือว่างานประกอบอะไรเขาจะดีเท่ากับ รถราคาเท่ากันนะมันไม่ใช่นะครับ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น มันยังห่างชั้นกันอยู่ เน่ดูสิดูงานเบาะเขาสิ ยังไม่ค่อยจะเนี้ยเท่าไหร่เลยเนี่ยเย็บเพเยอมาเลยนี่ แต่ พลาสติกก็คง 4-5 ปีก็น่าจะกรอบนะครับแต่ว่า มันก็น่าสนใจนะ แต่ราคามันแอบสูงไปหน่อย ก็ต้องรอดูครับ เพราะว่าอีกหน่อยผมว่ารถไฟฟ้ามาเต็มแน่นอน แต่ว่า ผมว่าพอการแข่งขันเขาเยอะขึ้นอ่ะ เขาจะไม่เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ คืออย่างน้อยเขาต้องคุณภาพของตัวรถการช่วงล่างเบรกอะไรเนี่ยเขาต้องสู้กับรถน้ำมันให้ได้ก่อน เครื่องยนต์เนี่ย ไม่มาอยู่แล้วเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรรถไฟฟ้ามันก็มีขีดจำกัดของมันอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำ ช่วงล่างทำเบรกทำการขับขี่ให้สู้กับรถน้ำมันได้นะ ชั้นหนึ่งเลย แต่ตอนนี้ผมว่ามันยังห่างไกล แต่ถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ ก็ต้องดูครับ ใครชอบรถไฟฟ้า ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องไฟฟ้านะมันมีเนี่ยเป็นขนาดกำลังวัตต์มีบอกอะไรมาหมดเลย แต่ผมไม่รู้เรื่องเลย นะ ก็เท่านี้ครับ วันนี้มาแปลกๆ มันมีพอดีมี request บอกว่าลองขี่รถไฟฟ้าให้หน่อย ผมก็ไม่รู้จะไปลองยี่ห้อไหนอ่ะพอดีมียี่ห้อนี้มาเปิดพอดีก็เลยมาลองนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ